นต์บ่อยๆ การที่คอมเมนต์รัวๆนะคะ นาทีจะขึ้นนะคะดันดันกันนะคะ น้องบึงการนะคะ ทานข้าวเสร็จหรือยังเนาะ ต้องร่วมมือกันค่ะ คุณลำดวนใช่ เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาพูดคุยกับช่องไลฟ์สดของประภานีได้นะคะ วันนี้ก็ขึ้นไลฟ์ ก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ช่องของคุณธนูวันนี้คลึกครื้นมาก เหมือนมีงานอะไรงานหนึ่งอะสนุกมาก ไม่อยาก เราจะได้มีพลังนะคะ จะได้ปรับตัวเองขึ้นสูงๆ ฟังเสียงเพลินลืมเม้นเลยค่ะ ก็เลยถามเขาเหมือนกัน เพราะแต่ละคนก็ มาแต่ละเมนู รัวๆเลย มาแต่ละเมนูรัวๆเลยนะคะ ทักทายได้นะน้องวอนนะคะ สามารถกดทักทายได้นะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคอมเมนต์ด้วยนะคะ อากาศหนองคายเป็นยังไงบ้างคะ คุณลีลาวดีนะคะ คุณลีลาวดีบ้านทุ่งในวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่จะคุยก็ไม่สาระเท่าไหร่นะคะ ก็มีเรื่องที่จะ พูดกันธรรมดาธรรมดาเขาทำอะไรรัวๆจนต้องทักเขา เขาบอกว่าวิธีนี้ก็เลยไปเจอบ้านของคุณธนูอีก อ๋อ ก็เลยเข้าใจนะคะ ก็เลยเข้าใจ อากาศร้อนนะคะ อีกหน่อยก็จะหนาวแล้วภาคอีสานเรานะคะ เพราะว่าที่สุรินทร์ก็เริ่มหนาวแล้วช่วงเช้านะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วเมื่อกี้พี่ธนูด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นประมาณนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากนะคะ ถือว่าเยอะที่สุดนะคะ ซึ่งน้อยนะคะแล้ว บางทีเหมือนว่าเราได้ช่วย แต่ก็แค่เปิดดวงตาไม่ได้เม้นเนาะ อันนี้เราต้องไปบอกต่อกันนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในได้นะคะ ขอบคุณคุณลำดวนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและกำลังใจ น้องสาวสามารถกดพวก คนที่เขาผ่านไปแล้วมีเพื่อนครบ 5,000 คนเขาจะเห็นนาทีเขาชัดเจนนะคะ ตอนนี้ถ้ายังมาเป็นเพื่อนมาให้กำลังใจนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาในบ้านนี้นะคะ วันนี้คงต้องหุงข้าว ในห้องไลฟ์สดวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะคอมเมนต์แล้วก็ กดให้เป็นกำลังใจนะคะ กด1 ชั่วโมง ถ้า1 ชั่วโมง2 ครั้งได้ 3,000 กว่านี้ถือว่าสุดยอดนะคะ ดีจริงๆลีลาวดีบ้านทุ่งนะคะกำลังรับชมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วสามารถที่จะเข้ามาในห้องไลฟ์ได้นะคะ มาทักทายในห้องป.1 นะคะ ยินดีต้อนรับ นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะคะป.1 เพราะว่า ประภานียังอยู่อนุบาล <laughs> ยังเรียนศูนย์อยู่อนุบาลนะ ตอนนี้กำลังเช็คนะคะกำลังเช็ค ความเรียบร้อย เพราะว่าทำทุกวัน นี้ก็จะหลับอยู่แล้วยังนะคะยังหลับไม่ได้มาฟังเรื่องราวดีๆก่อนนะคะ มาฟังเรื่องราวดีๆก่อนอย่าหลับไม่ได้นะคะ เพราะวันนี้มามีว่าเห็นโปรไฟล์ นิ่งอยู่นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมมาเปิดดวงตาให้นะคะ ถึงไม่เม้นก็ยังดีใจนะคะที่มาเปิดดวงตามองเห็นได้งั้นเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะเวลาไลฟ์ แล้วก็บอกเพื่อนๆให้รัวๆให้นะคะคอมเมนต์รัวๆให้ก็จะเห็นแสดงว่าโชคดีแล้วก็คือ นะคะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้าทักทายได้นะคะพูดคุยได้นะคะ ฟังเพลินนะคะลืมเม้นเลยช่วยเม้นหน่อยก็ดีน้องสาว <laughs> จะได้สนุกนะคะทานข้าวหรือยังน้องซ้ำๆเดิมๆนะคะต้องเสียค่าแรงนะเสียค่าแรงให้คนงานด้วยนะคะ เพื่อนก็ต้องจริงใจต่อกันค่ะขอบคุณมากรายได้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ อยากให้เข้าป.1 นะคะยินดีต้อนรับ นะคะถือว่าเป็นรุ่นพี่นะคะป.1 เพราะว่า ประภานียังอยู่อนุบาล <laughs> ยังเรียนศูนย์อยู่อนุบาลนะมอบ เครื่องไม้เครื่องมือมานะคะ จะไม่ทำให้เราไม่ทำผิดกฎผิดเกณฑ์ของ Facebook เราจะได้มีพลังนะคะ จะได้ปรับตัวเองขึ้นสูงๆฟังเสียงเพลินลืมเม้นเลยค่ะเขาทำอะไรรัวๆจนต้องทักเขาเขาบอกว่าวิธีนี้ก็เลยไปเจอบ้านของคุณธนูอีกอ๋อก็เลยเข้าใจนะคะก็เลยเข้าใจ เข้ามาทักทายค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอุสานะคะคุณย่าอุสาขอบคุณมากนะคะ คุณย่าอุสามาจาก101นะคะ ตอนนี้ขอนะคะ เหนื่อยมาจากงานกฐินค่ะเมื่อคืนหลับเป็นตายเลยอ๋อไม่เป็นไรค่ะงานบุญ <laughs> งานบุญเข้ามาในบ้านนะคะไม่มีค่าผ่านประตูนะคะ <laughs> เราชมแล้วก็อยากให้เข้ามาในบ้านนะคะไม่ต้องเสียค่าผ่านประตู พลังบวกค่ะมีพลังบวก เขาบอกว่าถ้ากดคอมเมนต์รัวๆนี่นาทีจะขึ้นเยอะนะคะ ทีนี้ก็ไปเจออยู่บ้านหนึ่งนะเขา ก็อย่างน้อยก็ได้ตากข้าวนะคะตากข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตกเนาะ เพราะว่าไม่ไหวเลยที่จะต้องตากข้าวบ่อยๆนี่นะคะเท่าที่ทราบก็คือรับชมจากน้องคายคนหนึ่งนะคะจาก สมุทรสาครนะคะคนหนึ่งเต็มหม้อแน่ๆเลยนะคะยังเดี๋ยวต้องไปหากับข้าวแล้วนะคะ ห้องเพื่อนก็ทำแบบนั้นแต่เพื่อนที่มาห้องลำดวนบางคนไม่เป็นไรนะคะคุณย่าอุสา ไม่ทราบว่าเปิดไลฟ์บ้างหรือยังคะเพราะว่าวันนั้นบอกว่าจะไปลุยเลยยังเรียนศูนย์อยู่ยังเรียนอนุบาลอยู่ ดูสองเครื่องอยู่ครับจะคอมเมนต์เรื่อยๆครับขอบคุณมากนะคะคุณอุรา ลีลาวดีบ้านทุ่งนะคะกำลังรับชมนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วสามารถที่จะเข้ามาในห้องไลฟ์ได้นะคะมาทักทายในห้องหนูพูดไหมนะคะแต่วันนี้ไปเห็นบ้านหลายๆคนเขาใช้วิธีนี้นะคะ ก็ยินดีนะคะก็ยินดีที่จะ โทรศัพท์ทิ้งไว้อยู่ช่วงหนึ่งกลับมาก็ โอ้ไม่ใช่สิแสดงว่าอีกคนหนึ่ง ก็จะพยายามที่เชียงรายอากาศหนาวใช่ไหมคะตอนนี้ที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วค่ะอากาศเริ่มหนาวแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าค่ะขอบคุณมากนะคะเสียงชัดเจนนะคะ อยากทานด้วยนะคะเพราะเป็นเนื้อเปื่อย ที่ใส่ขมๆนะคะบอกว่าขมๆน่าอร่อยนะคะเมื่อตอนกลางวันนะคะเห็นนั่งสวมหมวกสวมแสดงว่า อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ มีทุกบ้านนะคะมีทุกหมู่บ้านนะคะก็ธรรมดานะคะยิ่งเราอยู่ในหมู่บ้านวัดของเราด้วยยิ่งต้องไปดูแลไปใกล้ชิดไปจัดการก็อย่างน้อยก็ได้ตากข้าวนะคะตากข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตกเนาะเพราะว่าไม่ไหวเลยที่จะต้องตากข้าวบ่อยๆ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ เวลาทำงานก็จะพยายามทิ้งโทรศัพท์ไว้ในบ้านของคนนั้นนะคะเพื่อจะได้นานๆหน่อยจะได้ช่วยผลักดันนานแต่ไม่ได้เจอในสิ่งที่เราฝันนะคะเพราะว่ารุ่นพี่เขาเดินทางไปก่อนแล้วเราก็เดินทางตามหลังเนาะธราพรแสนวิไลสวัสดีค่ะคุณสมบ้านคอมเมนต์มีผลอะไรไหมคะ เพื่อนนอกบ้านคอมเมนต์ไม่มีผล ก็มีผลนะคะก็มีผลคือได้ช่วยกำลังไล่ตามนาทีกันอยู่ตอนนี้ซึ่งหลายคนก็บ่นว่า ไม่ขึ้นเลยช้ามากอะไรประมาณนี้ต้องใช้วิธีของ ใช่ใช่บอกว่าใช่ใช่ก็อยากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าเข้ามาในห้องไลฟ์ใครไม่ว่าไปบ้านใครพยายามคอม คุณลำดวนวงศานะคะรับชมจากที่ไหนนะเราจะถามอีกทีหนึ่งแล้ว <laughs> ขอบคุณจริงๆนะคะ ไปบ้านของคุณอัศดายุทธก็บ่อยเหลือเกินนะคะบ่อยจริงๆก็ไปได้พลังบวกกลับมานะคะ คุณออกเลยแต่ก็จะเป็นต้องออกมานะคะเพราะถึงเวลาก็ต้องออกนะคะ เพราะอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของต้องหุงข้าวเยอะ เจ้าของจะต้องเรียนศูนย์อยู่ยังเรียนอนุบาลอยู่ ดูสองเครื่องอยู่ครับจะคอมเมนต์เรื่อยๆครับขอบคุณมากนะคะคุณอุราออกเลยแต่ก็จะเป็นต้องออกมานะคะเพราะถึงเวลาก็ต้องออกนะคะ เพราะอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของต้องหุงข้าวเยอะ เจ้าของจะต้องเองนะคะ ยังคงไม่ผ่านง่ายๆหรอกเพราะคุณยายชอบทำตามใจตัวเอง ใส่เสียงเพลงใช่ไหมคะ อยู่แล้วต้องตอบคอมเมนต์ของเพื่อนด้วยเวลาเพื่อนเม้นในคลิป ขอตัวไปบ้านเพื่อนก่อนค่ะขอบคุณมากนะคะคุณลำดวนขอบคุณมาก เองนะคะ ยังคงไม่ผ่านง่ายๆหรอกเพราะคุณยายชอบทำตามใจตัวเอง ใส่เสียงเพลงใช่ไหมคะ นะคะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้าทักทายได้นะคะ พูดคุยได้นะคะ คุณลำดวนวงศานะคะ รับชมจากที่ไหนนะ เราจะถามอีกทีหนึ่งแล้ว <laughs> ถ้าขึ้นประมาณนี้น่า จะนานนะคะ ก็จะเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะ จะเอาไว้เป็นตัวอย่าง ขอบคุณมากนะคะที่มาแนะนำนะคะขอบคุณมากค่ะที่แนะนำนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์กดไลค์กดหัวใจได้นะคะ เพื่อจะได้ช่วยดันกัน อันนี้เป็น1 ชั่วโมง ถ้า1 ชั่วโมง2 ครั้งได้ 3,000 กว่านี้ถือว่าสุดยอดนะคะ ดีจริงๆก็สนุกสนานนะคะ จะไปบ้านใครก็สนุกสนาน ยินดีนะคะ ยินดีมากเลยนะคะ การที่เราได้